เมื่อคืนวันนี้นะครับตำรวจปราบปรามยาเสพติด 191 แล้วก็ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับได้เข้าทลายเครือข่ายยาบ้าที่ย่านมีนบุรีที่ใช้บ้านหรูเป็นโกดังพักยาเสพติดพร้อมกับยึดของกลางได้เป็นจำนวนมากรวมถึงยาบ้ากว่า 4 ล้านเม็ดขณะที่ลักลอบจะนำไปส่งมอบให้กับเครือข่ายที่ย่านบางเขนติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ใครสั่งให้ไปคือ ไปส่งของเนี่ย คนนั่นแหละ คนเรียกว่าเจ้านาย เจ้านายจะสั่งว่ากลับที่ไหน ให้เอาไปทิ้งไว้ที่ไหน เอาไปทิ้งที่ไหนเขาให้ไปที่ไหน ตรงเกษตรครับตรงอะไร
นายธีรพงษ์สวนแย้มถูกตำรวจปราบปรามยาเสพติดสกัดจับพร้อมรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำทะเบียนคระฆังสบฤษี5253 กรุงเทพมหานครบริเวณซอยรามคำแหง 174 เขตมีนบุรีขณะลักลอบลำเลียงยาเสพติดซุกซ่อนในรถยนต์ที่ถูกดัดแปลงเป็นช่องลับสำหรับใส่ยาเสพติดไปส่งให้กับเครือข่ายย่านบางเขน จากการตรวจค้นภายในรถพบยาบ้า 4,200,000 เม็ดและไอซ์ 25 กิโลกรัมเขาสารภาพว่ายาเสพติดทั้งหมดเป็นของนายใหญ่ที่สั่งการมาทางโทรศัพท์มือถือ
250,000
เราเรียนได้กี่ครั้งแล้ว
ก็ 4 ครั้งครับ
สี่ครั้ง เหรอไอ้เงินไปทำอะไร
เอาเงินก็เลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรซื้อของ
เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เขาให้เงินทางไหนเงินสดหรือว่าเงินอะไร
ให้เงินสดครับเขาไม่ให้เงินสด
เอามาให้ยังไง
ก็ใส่กระเป๋า
กระเป๋ามาให้
รถมาครับ
มาพร้อมกับ
ใช่ครับ
โทรศัพท์
ใช่ก็
จากนั้นตำรวจได้ควบคุมตัวนายธีรพงษ์เข้าตรวจค้นบ้านพักเลขที่ 71/40 ภายในซอยรามคำแหง 174 ซึ่งเป็นบ้านหรู2ชั้นภายในไม่มีสภาพการอยู่อาศัยเพราะถูกใช้เป็นโกดังเก็บและกระจายยาเสพติด โดยสามารถตรวจยึดเคตามีนชนิดน้ำ 5,000 ขวดชนิดผง 20 กิโลกรัมและเฮโรอีน 4 กิโลกรัมซึ่งซุกซ่อนไว้ตามจุดต่างๆภายในบ้าน
อยู่ในบ้านแต่ว่า
บ้านสองชั้นหลังนี้นะคะถูกระบุว่าเป็นโกดังสำหรับเก็บยาเสพติดซึ่งจากการตรวจสอบของตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็พบนะคะว่าภายในบ้านหลังนี้นั้นมีเคตามีนจำนวนกว่า 5,000 ขวดที่ซุกซ่อนไว้นะคะส่วนยาบ้ากว่า 5 ล้านเม็ดก็ถูกนำไปไว้ในรถเพื่อที่จะเตรียมกระจายให้กับเครือข่ายในพื้นที่ค่ะ จากการสืบสวนของตำรวจพบว่าเครือข่ายนี้มีนายทุนเป็นชาวไต้หวันและยาเสพติดเป็นของกลุ่มว้าเหนือชนกลุ่มน้อยในประเทศเพื่อนบ้าน โดยใช้บ้านหลังนี้พักยาเสพติดมาแล้วถึง 5 ครั้งและเตรียมกระจายไปยังสถานบันเทิงย่านบางเขนประชาชื่นสายไหมดอนเมืองและบางบัวทอง
เป็นเครือข่ายจากทางเหนือนะฮะทางเหนือซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่เราออกหมายจับไว้แล้วเราตามอยู่ นะครับพวกนี้ก็ส่งของมายัง เครือข่ายทางกรุงเทพ นะครับซึ่งสั่งของลงไปพวกนี้ก็เอามาพักไว้ ยาทั้งหมดเนี่ยผูกพักที่บ้านนี้แล้วก็นำออกลำเลียงออกไปยังจุดต่างๆมีคนมารับที่เราจับเนี่ยกระจายอยู่ในกรุงเทพนะครับ ในย่านนี้แล้วก็มีอยู่ล็อตหนึ่งไปที่นนทบุรี
ข้อมูลสำคัญคือเครือข่ายยาเสพติดกลุ่มนี้ถูกระบุว่าเดิมเป็นเครือข่ายคู่ขนานกับนายไซสนะแก้วพิมพานักค้ายาเสพติดชาวลาวที่ถูกจับในประเทศไทย และกำลังใช้สายการลำเลียงยาเสพติดของนายไซสนะกระจายยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่ชั้นในโดยใช้บ้านพักโครงการหรูย่านปริมณฑลพักยาเสพติดเพื่อหลบเลี่ยงการจับกุมตรวจค้นของเจ้าหน้าที่รัฐ ขณะที่ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นทางการเงินบัญชีธนาคารและทรัพย์สินเพื่อขยายผลจับกุมหัวหน้ากลุ่มผู้ค้ายาเสพติดมาดำเนินคดีวิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน